สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องซื้อขายเหรียญ ซื้อเข้าขายออกซื้อมาขายไป เป็นตัวแทนสำหรับ นักสะสมที่ ยังไม่มีเหรียญนะฮะ ไม่มีเหรียญสำหรับเหรียญหายากชนิดราคาต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญ หมุนเวียนนะฮะที่ป.ปลาทำการซื้อเข้าขายออกซื้อมาขายไปนะฮะ หลักๆก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะฮะ เมื่อวานนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้น ทำการประกาศขายเหรียญ10 บาท 2 สีฮะถ้าใครได้ดูเมื่อวานนี้ก็ จะรู้ว่าป.ปลานั้น ได้ขายเหรียญ10 บาทหมุนเวียนหายากตั้งแต่อันดับที่2ถึงอันดับสุดท้ายนะฮะ ที่ป.ปลานั้นทำขายเป็นชุด แบ่งขายเป็นชุดให้กับนักสะสมที่ยังไม่มีฮะ ก็มีหลายคนหลายท่านพอสมควรฮะที่เข้ามาจองแล้วก็สั่ง แบ่งปันสั่งซื้อแบ่งปันจากป.ปลาไปนะฮะ ก็ยังมีเหลืออยู่ท่านผู้ชมสำหรับเหรียญ10 บาท หายากติดอันดับ ยังพอมีเหลืออยู่นะฮะใครที่ ยังไม่มีและอยากจะได้ไปสะสมก็ลองติดต่อกับ ช่องของป.ปลานะฮะ จะซื้อเป็นชุด ราคาปกติก็ประมาณ 460 450 ประมาณนี้นะฮะแต่ป.ปลานั้นแบ่งขายกับแฟนๆรายการแบ่งปันสะสมในราคาชุดละ350 บาท ประมาณนั้นนะฮะใครที่ ยังไม่ได้ก็ ติดต่อเข้ามาทางไลน์นะ P.PA333 ลองดูนะฮะ วันนี้ฮะ ป.ปลา จะมา ประกาศ บอกขายบอกแบ่งปัน เหรียญ1 บาท เป็น1 บาทที่ระลึกกับท่านผู้ชม1 บาทที่ระลึก ซึ่งติด อันดับที่ป.ปลาทำไว้ฮะ ก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกที่ ได้รับความนิยม ถ้าอยู่ใน10 อันดับ เราก็ได้รับความนิยมเนี่ยน่าจะติดอันดับ ที่1หรือเปล่าฮะถ้าป.ปลาจำไม่ผิดนะฮะ ก็ถ้าจะไล่ตามอันดับเนี่ยก็ คงจะใช้เวลายาวนานจะเสียเวลาแฟนๆรายการนะฮะฉะนั้น เราทำเหรียญไหนซื้อเหรียญไหนขายเหรียญไหนก็พูดถึงตรงนั้นก่อนนะฮะเพราะว่าเชื่อว่าแฟนๆรายการเนี่ย อาจจะ มีข้อมูลเกี่ยวกับ ทางด้าน เหรียญชนิดราคาต่างๆอยู่พอสมควรน่าจะพอๆกับตัวของป.ปลานะฮะ ที่จริงแล้วตัวป.ปลานั้น ก็ ไม่ได้รู้ไปหมดซะทุกชนิดราคานะท่านผู้ชม เช้านี้เป็นเช้าวันที่9ของวันที่ 9 ของเดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2565 ฮะ เป็นเช้าที่ป.ปลานั้นมาขอประกาศ ขายเหรียญแบ่งปันเหรียญให้กับแฟนๆรายการที่ดูอยู่แล้วก็ยังไม่มีฮะ นี่ท่านผู้ชมเช้านี้เรามาดูฮะเป็นเหรียญ1 บาท ที่ระลึก ที่เราเรียกกันว่าเสด็จนิวัตพระนครนะฮะ เหรียญเสด็จนิวัตพระนครนั้นผลิตออกมาเนี่ยก็ไม่มากนะฮะไม่มากฮะมี 4,430,000 เหรียญฮะนี่คือข้อมูลยอดจำนวนการผลิตท่านผู้ชมเดี๋ยวเราขยายภาพให้แฟนๆดูกันใกล้ๆนะฮะดูกันใกล้ๆเผื่อมีใคร ที่สนใจแล้วก็อยากจะได้นะฮะ ภาพไม่ตรง <laughs> ป.ปลาขอขยับรูปเหรียญแป๊บหนึ่งนะฮะ เผื่อมีใครอยากจะได้นะฮะสำหรับเหรียญ เหรียญ1 บาทที่ระลึกครับ ซึ่งเป็นเหรียญหายากติด อันดับ ใน 10 อันดับ แล้วก็น่าจะเป็น เหรียญ1 บาทที่ระลึกที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะฮะประมาณนั้น ท่านผู้ชมฮะก่อนหน้านี้หลายๆปีมานั้นเหรียญนี้ ได้รับความนิยมแล้วก็มีราคาแรงในการซื้อขายไปจนระดับ 300-500 บาทนะฮะ ตามข้อมูลที่ได้มานะฮะแต่ต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ฮะ เป็นเหรียญที่ระลึกที่ สลับหัวนะฮะสลับด้าน เราจะเห็นว่าเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญที่ ด้านโป้กับด้านหัวกับด้านก้อยนี่ตรงกันนะฮะจะตรงกันแต่รุ่นนี้นะฮะ <coughs> กลับมีการผลิตออกมาในรูปแบบที่หัวสลับฮะ ใครที่อยากได้นะฮะตอนนี้ป.ปลา มีอยู่เหลืออยู่ประมาณ2 4 6ประมาณ8เหรียญนะท่านผู้ชม มีอยู่ประมาณ8เหรียญ เร็วนะฮะแต่ใครที่อยากได้นะฮะที่จริงมี9เหรียญฮะ9เหรียญแต่ป.ปลานั้นเก็บไว้ทำ เหรียญครูเหรียญอาจารย์ไว้สำหรับ เป็นตัวอย่างเปิดรับซื้อในคราวหน้าครั้งหน้านะฮะ เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้เลยท่านผู้ชมไม่ผ่านใช้นะฮะ ครั้งหนึ่งเคยมีราคาขึ้นสูงไปนะฮะ ขณะที่ได้รับความนิยม สูงไปถึง 300-400 บาท ประมาณนั้นเลยนะฮะประมาณนั้น ขอบยังคมอยู่เลยนะท่านผู้ชมเพราะป.ปลานั้น ได้ซื้อมาจากคุณยายท่านหนึ่ง ป.ปาจะเคยนำเสนอไปแล้วนะฮะถ้าใครย้อนดูไปคลิปต้นๆของป.ปาในยุคนำเสนอนะฮะ คุณยายท่านหนึ่งแกแบ่งให้ฮะ เป็นคนยุคเก่าโบราณ แกแบ่งให้แกเก็บสะสมไว้อย่างดีฮะ พอมารู้จักป.ปารู้ว่าป.ปาเป็นคนชอบสะสมเหรียญนะแกก็เลยแบ่งให้ฮะ แต่ก็แบ่งให้ในราคา ท่านผู้ชมฮะเมื่อย้อนหลังไปประมาณ10 ปีเนี่ยตอนนั้นราคาเขาแรงมากฮะ แกก็แบ่งให้ป.ปาเนี่ยในราคาเหรียญหนึ่งถึง200 บาทนะท่านผู้ชม200 บาทเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้ฮะ แต่ตัวป.ปานั้นถ้าจะต้องการเหรียญเข้ามาสะสมเนี่ย เมื่อเราพอใจในการซื้อการขายกับคน2คนระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนั้นป.ปาก็เลยเก็บ ซื้อเก็บสะสมไว้ฮะประมาณน่าจะเกือบ10 ปีท่านผู้ชม เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้ทั้งหมดนะฮะ ป.ปาซื้อมาในราคาเหรียญละ200 บาท ใครฮะที่ดูอยู่แล้วอยากจะได้นะฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่ป.ปาประกาศขายออกนะฮะ ป.ปา ขอขายในราคาเดิมที่ป.ปาซื้อมานะฮะใครที่อยากได้ เหลืออยู่8เหรียญนะฮะ คือป.ปานั้น จะแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการฮะ เพราะว่าเชื่อว่า4 ล้านเหรียญกว่าๆที่ผลิตออกมาเนี่ย ไม่พอกับ ประชาชนชาวไทยนักสะสมนะฮะฉะนั้นใครเห็นแล้วอยากได้ใครดูแล้วอยากได้นะฮะ รีบนะฮะรีบโทรจอง รีบสั่งจองมาทางไลน์นะฮะคือป.ปานั้น เน้นย้ำไม่แนะนำให้มาทางโทรศัพท์เพราะป.ปายิ่งนานวันเนี่ยงานยิ่งเยอะขึ้นฮะเหรียญเข้ามา ค่อนข้างจะเยอะป.ปาก็ต้องตรวจสอบฉะนั้นไม่มีเวลารับโทรศัพท์แล้วนะฮะ ยังไงก็ติดต่อมาทางไลน์ ใครที่อยากได้นะฮะนักสะสมที่ยังไม่มีใครที่อยากได้ฮะ ป.ปานั้นจะแบ่งปันขายออกให้กับ ผู้ที่ชอบสะสมเหรียญ นี้ปีนี้พศนี้เสด็จนิวัตนคร ที่ยังไม่มีนะฮะ ป.ปาจะแบ่งปันออกให้เลยนะฮะเพราะ ตัวป.ปานั้น ถึงป.ปาจะขายออกไปแล้วเนี่ย ป.ปาก็ยังประกาศรับซื้อกับ นักสะสมที่เขามีไว้เยอะๆนะฮะ ป.ปาก็จะมาเป็นพ่อค้าคนกลาง ทำการส่งเหรียญให้กับนักสะสมที่ยังหาไม่ได้ฮะ ป.ปาเสนอขายในราคาเดิมนะฮะในราคาเดิม ที่ป.ปาซื้อมาเมื่อ10 ปีก่อน9 ปีก่อนนะฮะ ราคาเหรียญหนึ่งนะฮะป.ปาก็ขายออกในราคาเหรียญละ200 บาทนะท่านผู้ชม ลองดูนะฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้ทั้งหมดเลยนะฮะ เราจะเห็นว่าน้ำเงานี่ยังจับอยู่เลยนะฮะ น้ำเงายังจับอยู่เลย ขอบเหรียญนี่จะคมกริบไปท่านผู้ชม ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้แล้วเนี่ยราคาป.ปลาก็คงจะไม่ได้ตั้งสูงเลยขนาดนี้นะแต่ว่า เป็นเหรียญที่หายากเลยนะฮะแล้วก็เหมาะสำหรับ นักสะสมบางคนบางท่านที่ อยากจะได้เหรียญใหม่เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เข้าไปสะสมนะฮะ วันนี้ป.ปลานั้นเพิ่งถอดออกจากซองเลยนะฮะ เพื่อมาให้แฟนๆรายการเนี่ยเห็นของจริงชัดๆกันนะฮะ ผลิตออกมา 4,430,000 เหรียญฮะ ถ้าเหรียญที่สภาพผ่านการใช้เราก็อาจจะคง พบเจอกัน พอสมควรฮะอยู่ตามแผงพระแผงเหรียญนะฮะแผงขายของสะสมจำหน่ายขายของสะสมแต่วันนี้ ป.ปลาเก็บไว้อย่างดี เมื่อป.ปลามีช่อง YouTube มีช่องประกาศรับซื้อเหรียญแล้วเนี่ยป.ปลาคิดว่าตัวป.ปลาคงจะ หาเข้ามาได้ใหม่เพราะป.ปลานั้นก็ มีแฟนๆรายการหลายคนนะที่ดูช่องป.ปลาเห็นช่องป.ปลาอยู่ทุกวันนะ ป.ปลาคิดว่าตัวเองคงจะหาเข้ามาได้ใหม่ฉะนั้นใครที่อยากได้นะเหรียญเสด็จนิวัตพระนคร ติดต่อมานะฮะ ติดต่อเข้ามาทางไลน์นะฮะไลน์ของป.ปลาก็ พิมพ์ P.PA333 สำหรับเช้านี้คลิปนี้ใครที่อยากได้พิมพ์ P.PA333 ฮะ ป.ปลาจำหน่ายขายออกแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการในราคาเหรียญละ 200 บาท เท่าทุนนะฮะเท่าทุนที่ป.ปลาซื้อมาเมื่อหลายปีก่อน ปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมราคายังไม่แรงนะฮะเพราะว่า ก่อนหน้านั้นหลายปีเนี่ยได้รับความนิยมสูงสุดนะฮะแต่มาทุกวันนี้นั้น มีเหรียญ จำนวนมากมายฮะเพราะวงการเหรียญบ้านเรานั้นกระแสรุนแรง ดังมาทุกวันทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหมุนเวียนที่ผลิตน้อยชนิดราคาต่างๆจนกระทั่งมาได้รับความนิยมเหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดพิมพ์ผิดพลาด เข้ามามีบทบาทกบเกลื่อน เหรียญที่เคยได้รับความนิยมมาก่อนฉะนั้น เหรียญบางเหรียญบางรุ่นเนี่ยก็จะ ได้รับความนิยมน้อยนะฮะ ราคาก็จะตกลงไป ถ้าอย่างเหรียญที่ผ่านใช้เนี่ย เหรียญที่ผ่านใช้นะท่านผู้ชม ป.ปลาก็ประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ ประมาณ 20-30 บาทนะฮะ 20-30 บาท แต่ถ้าไม่ผ่านใช้เนี่ย ก็ว่ากันอีกราคาหนึ่งเดี๋ยวไปตกลงกันในไลน์นะฮะเรื่องสำหรับใครที่ดูแล้วอยากขายเหรียญเสด็จนิวัตพระนครนะฮะป.ปลาก็ขอประกาศรับ ซื้อแล้วก็ประกาศขายออกตรงนี้เลย เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ ซื้อมาก็ขายไปฉะนั้นฝากบอกแฟนๆรายการนะฮะบางคนถามราคาเหรียญมาเนี่ยบางครั้งป.ปลาก็ตอบแบบกระอักกระอ่วนพอสมควรฮะ แต่ป.ปลาก็ยังคงทำหน้าที่ ซื้อขายเหรียญเป็นพ่อค้าคนกลางเหรียญ ก็คือเหรียญนี้นะฮะ เป็นเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้ฮะ ไม่ผ่านการใช้เลยป.ปลาขายออกราคาเท่าทุนฮะ เหรียญละ200 บาทฮะ200 บาท ใครที่อยากได้ก็ ติดต่อเข้ามาทางไลน์นะพิมพ์ P.PA333 มีอยู่8เหรียญเหลืออยู่8เหรียญนะฮะ ใครที่อยากได้ก็ติดต่อเข้ามา แล้วก็ เน้นย้ำเรื่องเหรียญ10 บาทนะใครอยากได้ฮะชุดนี้8เหรียญฮะขาดปี31คืออันดับที่1หลังจากอันดับที่1ลงมาจนอันดับสุดท้ายเนี่ยป.ปลามี จำหน่ายมีแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการนะฮะ เรามีกันเป็นชุดๆสำหรับเหรียญ10 บาทหรือใครจะซื้อแบ่งแยกเป็นเหรียญ อันดับที่เท่าไหร่ก็ ลองโทรมาเช็คราคาดูนะฮะลองโทรเข้ามาทางไลน์เช็คราคามาพูดมาคุยกันนะฮะ ซื้อไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นเลยฮะเพียงแต่เราลองเข้ามาเช็คราคา ไม่ว่าจะเป็นซื้อเป็นแพ็คหรือเป็นเหรียญ ก็ลอง เข้ามาเช็คราคากันดูนะฮะ เป็นเราสอบถามราคากันดู จบแล้วนะฮะสำหรับการ ประกาศขายเหรียญ เสด็จนิวัตพระนคร1 บาทที่ระลึกนะฮะ1 บาทที่ระลึกเสด็จนิวัตพระนครยอดจำนวนการผลิต4 ล้านเหรียญนะท่านผู้ชม4 ล้านเหรียญป.ปลาประกาศขายออกในราคาเหรียญละ200 บาทฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้จริงๆนะท่านผู้ชมป.ปลานี่เก็บไว้อย่างดีเลยฮะเก็บไว้อย่างดี สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรามองมีค่าก็จะมีค่าตลอดนะฮะฉะนั้น เป็นเหรียญที่ควร คู่ควรกับการเก็บสะสมฮะเหรียญนี้เพราะว่านับวันก็จะหาเหรียญใหม่ๆนี่หายากนะท่านผู้ชม ป.ปลาคิดว่าจะหายากแล้วนะฮะ เพราะ4 ล้านเหรียญเนี่ยจะเหลือเหรียญใหม่ๆ ก็คงจะไม่มากนักฮะถ้าจะมีอยู่ก็อาจจะเป็นคนที่เก็บสะสมจริงๆรักษาจริงๆ แล้วก็อาจจะอยู่กับ นักสะสมระดับมืออาชีพของเมืองไทย เป็นเหรียญที่เคยมีราคาสูงมีการเล่นหาที่ได้รับความนิยมสูงสุดในยุคหนึ่งปีหนึ่งนะฮะ ใครที่อยากเก็บสะสม หรือว่าจะนำไปจำหน่ายขายต่อ ก็ลองดูนะฮะเหลืออยู่8เหรียญฮะถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เนี่ย ก็น่าจะยังพอเห็นกันมากนะฮะท่านผู้ชมแต่สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เนี่ย ก็ค่อนข้างจะหายากแล้วฉะนั้นใครนะฮะใครที่ อยากได้เหรียญเสด็จนิวัตพระนครที่ระลึกชนิดราคา1 บาทจำนวนการผลิต 4,430,000 เหรียญ ติดต่อจองได้นะฮะติดต่อจองได้นะฮะคลิปนี้ ป.ปลามาขายเหรียญ1 บาทเสด็จนิวัตพระนคร จบแล้วนะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบมาเจอกันใหม่ สำหรับเช้านี้ ป.ปลาขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ